เมื่อโอโมกำลังได้อาบน้ำนะคะนี่กำลังขึ้นเขียงนะคะ รอก่อนนะคะรอพวกเราเล่นน้ำเสร็จก่อน ให้พวกเราอาบน้ำเสร็จก่อนนะ นะคะ
เราก็แบบนี้
ใครชีแตกไอเปาดิ นี่นะคะเมื่อโม เมื่อโมนะคะจะ เมื่อโมจะ เมื่อโมนะคะจะ ขึ้นเขียงค่ะก็ดูอาการ ก็ดูกันนะคะ ว่าโมมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะคะ ไปเล่นน้ำกัน ครบหนึ่งนาทีโอ้โหเดินมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะ ชอบมุกด้วย